ไงทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันต่อใน อี พี ที่ สามกับการเก็บเวลครบเจ็ดสิบเวลนะทุกคน เสียงมันก็จะดังนิดนึงเพราะว่า ฝนตก <laughs> ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ฉันกับแฟนมีความรักกันฉันกับแฟนจะจีบกัน แฟนจีบไปแล้วแฟนกับฉันมีความสุขโอ้โหจูบทั่วหน้าเลยทุกคน <laughs> เราได้เงินแล้ว โฆษณา แบบโฆษณาอีกแล้วนะ ไปไปเจอกันอีก ฉัน แหม่มกับแฟนเขามีลูกกันแล้ว ลูกฉันร้องไห้ทำไงดีฉันต้องทำหน้ายังไงแน่ ฉันจะทำหน้าตลกตลกให้ลูกดูละมั้ง ทำหน้าอย่างนี้ให้ลูกเหรอเนี่ย แบบโคตรงงอะ หน้าแบบนี้ให้ลูกเลยใช่ไหมเนี่ยเบ้ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ฉันไม่เข้าใจเลยไงแม่ฉันตาดุมากเลย เลเวลต่อไปอ่ะ โฆษณามาตกใจ ตึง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  ไปเลเวลต่อไป ต้องเจอกับแจ็คสเปโร่อีกแล้วโหเราเจอแจ็คสเปโร่อ่ะไม่เจอคนอื่นเลย ไป เราอยากเจอพวกแบบ พวกดาราคนอื่นนะ เจอแจ็คสเปโร่เออแบบใครอะ จอห์นวิกอะไรพวกนี้เบื่อแล้ว มาแล้วต่อไป คือแบบ นี่เธอแหมม นี่เธอนั่งพวกใครเนี่ยฮะฉันเธอไปแอบมีชู้เหรอมือฉันเบื่อเธอจริงๆเธอกล้าดีไงไปมีชู้ ฮะกล้าได้ยังไง <laughs> ฉันรู้นะว่า จิตเป็นเจ้านายของเธอ <laughs> ฮ่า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  โหคุณนะทำฉันตกใจหมดเลย คุณนี่ก็ ชอบทำฉันตกใจตลอดเลยอ่ะ อะไรอะ ก็ทุกคนตอนนี้ก็แล้วครบเจ็ดสิบแล้วสำหรับคลิปนี้บายบาย